สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงอาวอาสบายดี FC ของสาวหล้าน้อยเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็พา FC เบิดสุผู้สุคนเนาะเดินทางมาหาทางเอื้อยปอกเพิ่นทุกคนเลย คือทางเอื้อยเพิ่นก็ได้แชตบอกเราเนาะว่าเพิ่นคลอดลูกแล้วทุกคนเลย เพิ่นคลอดวันที่21ทุกคนเลย เป็นวันพฤหัสเนาะแต่ว่าคลอดเวลาใดเนาะหรือว่าคลอดตอนจักโมงอันนี้ทางสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้ทุกคนเลยมื้อนี้ก็เลยสิแวะมาเยี่ยมเพิ่นเนาะ มาถ่ายทำให้ FC ได้เบิ่งหั้นแหละทุกคนเลยเพราะว่าทางเราก็ได้ติดตามเพิ่นตั้งแต่เพิ่นยังอุ้มท้องเนาะตอนนี้ทางเพิ่นก็คลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สิเข้าไปเบิ่งเนาะว่าลูกเพิ่นนี่สมบูรณ์ดีบ่น้ำหนักจักกิโลเนาะทุกคนตรงกับคือทางหมอบอกบ่เนาะโดยตอนนี้ก็มาฮอดเรือนฮอดชานของเพิ่นแล้วทุกคนเลยอันนี้ก็สิเป็นบ่อนเพิ่นอิหยัง บ่อนเพิ่นอยู่พื้นอยู่ไผบ่ทุกคน อยู่บ้านสาวหล้าน้อยก็คันว่าได้ลูกก็สิอยู่พื้นอยู่ไผเนาะประมาณนี้แหละทุกคนเลย โดยก็โอเคเนาะทางสาวหล้าน้อยกับทีมงานก็สิเข้าไปหาเพิ่นเลยทุกคนเลยก่อนอื่นก็ขอฝาก FC เบิดสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะแล้วสิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อสีบายดี
สบายด อืมอ่า เป็นจั่งใดบัดนี้เนาะ
<laughs>
ข่าวดีได้มื้อนี้เนาะ
เออ
<laughs> เป็นจั่งใดก็ถือว่าทำการคลอดเรียบร้อยเนาะ
เออ
ไปคลอดอยู่ไสนี่
อยู่สะหวันนะเขต
อยู่สะหวันนะเขต
เออ
ไปสะหวันนะเขตเลยบ่
อืม
โดยตอนแรกไปโรงหมอนี่ก่อน
หมอเมืองนี่บ่
โดย
เป็นจั่งใดไปหมอเมือง
ไปแล้วเพิ่นว่าจกมดลูกแล้วจักพิช่างแทงเข้าไปข้างๆมันเลยเลือดออกบ่หยุดเลย
เลือดของเอื้อยนี่บ่ออก
เลยออกหลายไปเรื่อย
อืม
อืม
เขาก็เจ็บท้องเข้าไปแรงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพิ่นก็ตกใจเพิ่นก็เลยพาขึ้นสวรรค์นะ เฮ็ดใบส่งขึ้นไปสวรรค์เพิ่นว่า
โดย
ไปสะหวันนะเขต
เลือดจางแรงเพิ่นว่า
อื
อืม
ม
เพิ่นก็เดินเรื่องแล้วก็พารถไปส่งขึ้นสวรรค์
โดย
โดยโดย
ว่าสิไปฮอดก็เหิงเติบ
มันไกลเลยเนาะ
เพิ่นย้าน
อืม
โดยย้านคลอดกลางทางนำก็ขี่รถไวเติบอยู่ ย้านเหี่ยกลางทาง
อืม
เออ
คลอดนี่ตั้งแต่มื้อใดคลอด
วันที่21
วันที่21
เออ
อื
อ๋อ
ม
แต่เจ็บตั้งแต่2 โมงกลางคืน
เจ็บ2โมงกลางคืน
จนบ่ได้นอน มานั่งเบ่งอยู่ในเตียงอีกก็บ่ออกบ่หยัง
โดย
อืม
ทรมาน
เออ
ก็เลยบอกแม่ว่าไปหาหมอบ่ไหวแล้วว่ะ
ไปหาหมอตอนจักโมงบัดนี้กลางคืนเลยบ่
ไป กลางวันไปตอนบ่ายโมง ไปโรงหมอนี่ก่อนเนาะ
อ๋อ อืม
ไปแล้วเพิ่นไปจกแล้วก็เลือดมันออกหลายเพิ่นก็ย้านเนาะตกใจ เลือดจางแรงแหน่เพิ่นก็เลยส่งไปสวรรค์
อืม
ลงไปสวรรค์ได้อยู่สวรรค์พู้น
โดยแล้วก็ไปเบ่งเหิงเติบอยู่ในสวรรค์ก็สิได้
อืม บ่ได้ผ่าแล้วเนาะ
อืม
บ่ตอนแรกว่าโอ้เห็นเขาผ่าก็เห็นลูกเขาตายหลายคนก็ย้าน
เออ เออ
อืม
ตอนแรกเบ่งเองก็เกือบตายคือกันบอกเพิ่นหายใจบ่ออกเพิ่นก็ใส่สโลมใส่ออกซิเจนให้
อืม
ว่าหายใจบ่ออกว่ะ
ช่วยเนาะ แม่นแล้วเราเบ่งเราเมื่อยเดะเวลาเบ่งบ่ออก
อืม
ก็เลยว่าเราหายใจบ่ออกมันแน่นหน้าอก จนบ่ไหวแล้วบอกหมอ
โดย
<laughs> บอกหลายตาว่าเบ่งจั่งใดก็บ่ออกจักเทื่อ
<chuckles>
เออ
โดยโดย อา
ก็สู้ไปแหละเบ่งจน
คือสว่างแล้วบัดนี้เนาะมีแรงแล้วบัดนี้
โดย พอออกแล้วก็มีแรงยาว
ได้เห็นหน้าเพิ่นแล้ว เห็นหน้าลูกก็หายเจ็บหายปวดแล้วเนาะ
โดย
หลับไปเกือบชั่วโมง2ชั่วโมงพู้นแหละเอาลูกออกแล้ว
อืม <chuckles>
เออ
เมื่อยบ่
เหนื่อยแรง
อืมน้ำหนักได้จักโลเพิ่นน่ะ
น้ำหนักเราหรือลูก
น้ำหนักของลูกอะ
เราก็จื่อบ่ได้แต่เราจื่อได้แต่ว่าตอนใบอัลตราซาวด์นั่น
อืม
อื
โตใหญ่น้ำ
ม
จื่อบ่ได้บ่
หนักหลายเออ
อืมแต่ว่าเพิ่นก็
มันมีใบเพิ่นอัลตราซาวด์ให้อยู่
แต่ว่าเพิ่นก็แข็งแรงสมบูรณ์เบิดแล้วว่า
โดยแข็ง
สมบูรณ์หมดทุกอย่างเนาะ
อืม
โดย
โดยๆดีใจนำ
อืม
เราก็พอรู้ข่าวว่าไอ้ปอกคลอดนี่ก็ลุ้นลุ้นเดะ อืมเพิ่นสิคลอดง่ายหรือคลอดยากเดะเนาะลุ้นว่าเพิ่นลูกเพิ่นใหญ่หั้นนะ
เจ็บเหิงเติบเดะเจ็บบ่ได้นอนเลยื
อ
เออ
ม
ค่ะ
<coughs>
ได้ออกมาก็คือเป็นตาชั่งเนาะ ตาฮักตาชั่ง
<chuckles> เบิดหลายปานใดไปทำคลอด
แม่เราเป็นคนจ่าย
แม่เป็นคนจ่ายบ่
โดย
อืมเลาบ่ได้บอกบ่
ก็หมดไป2ล้านกว่าแต่จักสิจั่งแหน่เราก็เห็นเพิ่นมาเก็บจักหน่อยก็เก็บนั่นเก็บ
อืม
ก็คือแบบมายิบมาย่อย
นี่ โดย
เล็กน้อยๆเนาะค่านั้นเสียค่านั้นค่านี้ไป
โดย
อา
แต่ก็เสียหลายอยู่พูดถึงว่าเสียนั่นเสียนี่
อือๆ แต่ว่าเงินพออยู่แล้วว่าเนาะ
ก็พอเหลืออยู่
พอเหลืออยู่
ซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม
โดยโดย
กินนมแม่บ่บัดนี้
เด้เพิ่น ซื้อนมอันนี้ให้กิน
เอออันกล่องนั้นบ่นมหยังอันนั้นน่ะ
นม รีแลกซ์บ่ ภาษาไทย ภาษาลาว
อืม
รีแลกซ์เนาะ แต่ข้างกล่อง
ดูแลก
นี่แหละทุกคน
อืมนมดูแลก อือๆๆ
กล้องเท่าใดอันนี้น่ะ
120,000เห็นมันเขียนราคา
กล่อง 120,000
แต่บางที่บางหม้องก็125,000
เออ 120,000
อืมก็ร้าน
มันแล้วแต่บางร้านนะ
ร้านขายบ่คือกันเนาะ
เออ แล้วแต่บางหม้อง
อืมเอ้ายันว่ากินนมแม่บ่ได้กินบ่จ๊ะ
น้ำนมบ่ออกจักทีตั้งแต่นี้มา
อืม
กินน้ำงอดหมดไปสี่อัน หม้อแล้วยังบ่เห็นมีน้ำนมจักแอะ
เออน้ำนมแม่บ่ออก
บ่
อืม เดี๋ยวๆก่อนเบิ่งๆก่อน
เป็นตาฮักตาซังเบิ่งหน้าเพิ่นดู
น้ำนมบ่ออกหมอก็หาให้กิน
อืม
อืม
นมนี่เลย
เอออือๆ
ออกมาหมอก็ให้กิน2ชั่วโมงเทื่อหนึ่ง2ชั่วโมงเทื่อหนึ่ง
อืมเนาะ
ตาซังขนาดเนาะ
นอน
<laughs> แต่อยากหยิกแก้มเพิ่นแท้อันนี้
ยามหิว ยามหิวพู้นแหล้วค่อย อั่น
เออ
ได้ยินเสียงไห้หน่อยหนึ่งก็ย้าน
ยามหิวแล้วเพิ่นไห้บ่เพิ่นหิวแหละ
เออ
เพิ่นก็สิดูดมือนะปากเพิ่นก็สิดังจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บบางเทื่อเพิ่นก็หาดูดมือดูดผ้าเพิ่น
อ๋ อ <laughs>
เอออันนั้นคือเพิ่นหิวเนาะ
อืมอือๆๆ
แม่น
สิเอามือตัวเองมาลูบก่อนเนาะ
ตอนนี้อีแม่เอาผ้า อั่น รัดมือเพิ่นไว้เพิ่นมักดูดมือเจ้าของ
อื
เออ
ม มีชื่อแล้วบ่เพิ่นนี่
ยังบ่ได้นึกชื่อซ้ำ <laughs>
<laughs> ยังไม่ได้คิดไว้อยู่
ก็สิชื่อหยังเด้
จักสิชื่อหยัง
เออมีแบบว่ามักในใจอยู่บ่ชื่อนี่
เนาะจนหล่อ
ชื่อมันก็มีเอ่ยอยู่แต่ว่ามันสิคือกันอยู่บ่
<laughs> มีชื่อหยังแหน่ที่ว่าคิดไว้
ตอนแรกคิดว่าก็ชื่อแปลกมันก็แปลกเนาะแม่ก็ชื่อป๊อกลูกก็ชื่อแบบบ่คือหมู่เนาะจักสิตั้งชื่อแนวใด
<laughs>
อืม
เออ ยังคิดอยู่เนาะ
ผู้ชายแหละเนาะ
เลยผู้ชาย
อืม
อืม
ผู้ชาย คิดบ่ออกว่าจะเอาชื่อใด
ออกมา
ถือว่า
ดีแม่นบ่
<chuckles>
โตบักใหญ่เนาะ กว่าสิออกเว้นเหิงเติบ
อืม นิ้วมือนิ้วตีนเพิ่นหน้าตา สมบูรณ์เบิดทุกอย่าง ก็คือเอื้อยนี่ต้องคลำแนวอยู่แนวกินบ่
โดย
อื
กะลำยังไง
ม
เอานี่กว่ากินหยังแหน่ได้เอาจั่งซี้กว่า
ตอนนี้เพิ่นให้กินแต่ อั่น น้ำ เอ๊ย น้ำซีอิ๊วกับ อั่น ข้าวจ้าว
ซอสแม็กกี้กับนั่นกับข้าวเจ้า
กับเม็ด โดย
อืม
ผ่านไปจัก4-5มื้อค่อยได้กินพวกปลาพวกไก่นะ
โอ
เนาะ
้
ของบ่มันน่ะนะ
โดย
โดย
พวกหมู
กินได้เนาะ
โดย
แนวนั้นนะเออ
แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่ามันอาจสิเป็นบางคนเนาะอาจสิแพ้เนาะ ในใจเราเห็นเราก็อยากอยู่แต่ก็นึกถึงว่าแผลมันก็ยังบ่หายเนาะ
อืม <chuckles> เออแม่น
ย้านกิน
นำไว้ก่อน
รอให้มันหายก่อนเนาะ
โดย
ให้มันหลายมื้อก่อน
บางที คันแม่คลำบ่ได้ก็มันประสบถึงลูกก็มี
เนาะ
แต่
ย้านแบบว่า
ก็
อืม
มัน
คือว่าหน่อยหนึ่งว่าลูกนี่
ย้านแผลมันนานหายนะ
แม่นอดเอาก่อน
โดยโดย
มันบ่เบิดดอก <chuckles>
คือเอื้อยนี่อยู่ไผบ่
โดยแต่ว่าเพิ่นบ่ให้กินน้ำร้อนแรงนะให้กินน้ำอุ่น
เออ
อุ่นๆแม่นบ่
เพราะว่ามันเย็บแล้ว
อุ่นๆเอาเนาะ
มันย้านมันละลายย้านมันขาด
โอ
อื้
เออ
ม
ว่ามันก็เจ็บมันตึงแบบว่ากินน้ำร้อนหลายก็ย้านมันละไหมละลาย
โดย อืม ได้เอาอุ่นๆเอาเนาะ
โดยไฟก็อยู่บ่ร้อนแรงเพิ่นว่า
กินพอดีแซ่บ โดยโดย คือเพิ่นอยู่ไผนี่จักมื้อเอื้อย
แม่เราบอกเลาว่าอยู่จัก9มื้อ
เออเก้ามื้อ
เก้ามื้อ
แต่เพิ่นว่าคันอยู่
เออ
ได้เหิงกว่านี้ก็สิดีเพิ่นว่า
อ๋อ แฮ่งเฮิงแฮ่งดีแม่นบ่
อืม
โดย
โดยเก้ามื้อก็หลายเติบอยู่เดะเนาะ
โอ้ 9 มื้อเนาะ <chuckles>
โดย บางคนยังให้อยู่14 15มื้อ
ป๊าเตอ
เออ
คือสิโดนคักแท้เนาะ
ถึงเนาะ <chuckles> ก็สิบ่ไหวแบบเวลาเขามาเล่นไพ่แล้วบ่ได้นอนเนาะเสียงดังเนาะ
อื
<coughs> อ๋อ
ม
มื้อนี้เขาพาไปถิ่มผีเลยบ่มานะ
เอิ้นว่า
บัดเขามาแท้
งานกรรมบ่แม่นบ่
โดยอยู่กรรม
อืม
บัดเขามาเสียงมันก็ดังอึกกระทึกเด็กน้อยมั่วหมดตามนี่เนาะ
อืม เออๆๆ
อืม
<laughs>
คือแล้วบัดนี้บ้านเราเนาะก็มี
อืม
ผู้ได้ลูกก็ถืองานกรรมก็ลิ้นไผลิ้นหยังไป <chuckles>
โดย
<laughs>
เออ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิน
แม่น
โดย เออเบิ่งแหน่เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นน่ะกระทำปากแต๊บๆๆๆอยู่
อยากบ่อยากดูดบ่จักเนาะ <chuckles>
<laughs>
จักเพิ่นอยากเพิ่นจักหิว
เออแต่หน้าตาได้แนวไผเนาะเอื้อย
อืม
เพิ่นยังเบิ่งบ่ออกเนาะยังน้อยอยู่
มึงบ่ฮอดบัด
โดย บางคนก็ว่าไปทางพ่อมันบางคนก็ว่ามาทางแม่มัน
คือว่า
จะได้แม่เห็นแล้วไปทางไหนบัดนี้
เราก็ยังเบิ่งบ่ออก
<chuckles> เพราะว่าแม่มีเพิ่นเห็นหน้าพ่อมีแต่แม่เนาะเห็นเนาะ
<laughs> เออ
โดย
โดย
แต่เราก็บ่เคยเห็นหน้าพ่อจักเทื่อ อืม
อืม อือๆ
มันก็บ่คือ
เออเบิ่งแหน่เพิ่น
หมอทั้งหมดดอกปานนั้น
เป็นบางส่วนบ่
สุโก
โดย
อืม
คือเพิ่นก็นอนแบบนี้บ่ค่อยร้องบ่ค่อยไห้เนาะ
บ่ ออกมาก็หายหน่อยหนึ่ง
เอามาให้หน่อยเดียว
เอ
โดย
เออนี่แหละคนมันสิรู้เนาะ
อเออๆเลี้ยงง่ายเดะแบบนี้เนาะ
แต่อยู่ท้องเพิ่นก็บ่ค่อยตีงได
เออ
ตีงน้อย
โดย
เพิ่นจะได้ชื่อหยังเด้เนาะ <chuckles>
ยังหาคิดอยู่ว่าสิเอาชื่อหยังดี
<laughs> ยังคิดอยู่เนาะ เออ
อืม
เอามื้อนี้เรามาเราก็เอาเสื้อมาให้เพิ่นอีก
แหน่ลืมแล้วเว้าจนเพลินเนาะ
<chuckles>
เออ
อืม
บ่ได้มาล้าๆเอาชุดมาให้สุดหล่อเรานำเด้อมื้อนี้
โดย
เออ
ขอบใจหลายๆเด้อ
เออ อา
<laughs>
ก็ได้ชุดใหม่เด้หั้นเด้ อืม อืมก็รู้เนาะ
อืม
มื้อหนึ่งนี่เพิ่นแทบสิบ่ร้องบ่ไห้เลยบ่เอ่ย
บ่นอกจากเพิ่นหิว
อื
เพิ่นหิวแล้วก็เพิ่นก็ดูดปากดูด
ม
ดูดปลาดูดหยังให้เนาะ
มือเพิ่นดูดผ้าเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ให้หน่อยหนึ่งอยากกิน
โดย อืม
บางเทื่อแม่
แต่เก่าเด็กน้อยเนาะ ออกมาใหม่ๆนี่ไห้
อืม
เออเตอะ
ให้แต่ให้บ่ดังนะให้เบาๆให้มื้อแป๊บเดียวแล้วก็นอนต่อ
เออ
อืม
คล้ายๆอยากกินนมหั้นนะให้
อืม
กินแล้วแล้วก็นอนบ่ให้
<laughs>
<coughs>
อืม
แต่เห็นลูกบางคนน่ะให้ตลอด ในโรงบาลน่ะ
แม่นๆเออ
กินแล้วก็ยังให้
โดย ว่าแต่เอื้อยนี่ได้บอกทางอ้ายเพิ่นอยู่บ่ผู้ที่ช่วยเหลือทางเอื้อยน่ะ
บอกแล้วรู้ตั้งแต่มื้อออก
บอกแล้วบ่ อืม
แต่เรา
เออ
ว่าเลากลับต่างจังหวัดไปหาเมียเลาว่า
ไปต่างจังหวัด
อื
โดยเลาว่าคันเลามากรุงเทพเลาสิทักหา
ม
โดยก็บอกเพิ่นนำเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ช่วยเหลือ
โดยโดย
โดย
ความเอ็นดูเพิ่นก็ได้
โดย เลาก็เอิ้นเราว่าน้องสาว
อืม
โดยนั่นแหละฮักแพงแบบน้องชายแหละมันยาวนาน
โดย
โดย
เป็นจั่งใดคนที่ก่อกวนเอื้อยรอบนั้นบ่ติดต่อมาเลยบ่
อืม
บ่ใด
เพิ่นสิเงียบไปเลยแม่นบ่
สงสัยสิเห็นอัดคลิปบ่จักเนาะ
แม่นสิเห็นคลิปเจ้าของน่ะเอ่ยถึงเจ้าของก็สิย้านนะเพิ่นนี่ เนาะเราก็บ่เคยเห็นว่าซั่นเนาะ
ก็เลย แม่น ก็เลยบ่ทักบ่หยังมาเลย
อืม
อ้าวแม่ทุกคนเพิ่นอ้าปากนะ <laughs> อ้า
อยาก
ยเนาะ หาเห็นบ่โอ้ย
อยากนอนแล้ว
เอานอน เอ้ยเป็นตาซังอะดีเนาะ
<laughs> ได้อยากอุ้มไหม
<laughs> เวลาเพิ่นออกมาแล้วก็เนาะเป็นตาซังเพิ่นน่ะแบบโอ้ย ตาหยิกแก้มเพิ่น
แต่ละใหญ่
จืดยังบ่ชินเดะเรา หากได้ลูกคนแรกก็ยังบ่ชิน ปกติเลี้ยงแต่ลูกเขา
เออ
แพงลูกเขานะ
เออ
พอลูกตัวเองออกมา
เป็นอะไร
ยังซื่อๆยังบ่ชิน
เออยังซื่อๆอยู่บ่
หรือว่า หรือว่าอันความ
เออ
เคยเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเพิ่นนะ
ฮักแพงไปแบ่งปันผู้อื่นเบิดบ่
อืม
อืม
แล้วรักหลานรักลูกเพิ่นแล้วแบบลูกตัวเองออกมาแล้วดูซื่อๆยังบ่ชิน
เออเออ
นึกแต่ภาพตอนเบ่งเจ็บก็เจ็บ
ๆอืม
โอ๊ยคือออกยากออกช้าแท้น้อ สิตายแล้วน้อว่ะ
<laughs> เออ พอแบบพอได้เพิ่นออกมาแล้วเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นก็มีแรงอยู่บ่เอ่ย
เจ็บ ก็จั่งใดฮะ บ่ก็ยังมีแรงอยู่หน่อยหนึ่ง หมอบอกว่าเลือกเอาว่าตอนเย็บกับตอนเบ่งอันใดเจ็บกว่ากันบอก
อืม
ตอนเบ่งมันหายใจบ่ออกว่ะ
อืม
ตอนเย็บก็เจ็บไปคนละแบบว่ะ
เออ เออ
ตอนเบ่งเบ่งอยู่ว่าใจจะสิขาดเนาะ
โดยตอนเบ่งว่าหายใจบ่ออกเนาะ
โดย อืม
แม่น
ตายเนาะ
เพื่อเพิ่นสิออกมาเนาะ
โดยว่าโอ้สิตายแล้วหมอเอ้ยหายใจ
โอ๊ย
โดย
บ่ออกว่ะ
และทางแม่เป็นไดสุขภาพแข็งแรงเบิดบ่
เพิ่นว่าก็แข็งแรงก็ใส่ออกซิเจนให้ก็
อื
ฉีดยาฉีดหยังให้
ม
โดย
โดยใส่สโลมให้
โดยโดย
ตอนแรกว่าโอ้สิบ่ไหวสิใส่เลือดบ่
โดย
ดีที่เพิ่นฉีดยาให้นะ
อืม โดย
ขาดเลือดบ่หรือว่าสิใส่เลือด
โดยเพิ่นน่ะเลือดจางแรงจางจาง
เออ
เมื่อยคือสิตายนี่ว่าโอ้ต้องใส่เลือดแล้วว่ะ
อืม
อือๆๆๆ
เพราะว่าเพิ่นคือสิฉีดยาหากั้งเลือดไว้บ่หรือแนวใดนี่แหละ
โดยโดย
โดย แล้วก็ใส่ออกซิเจนเพิ่มยานั่นนี่นี่ให้ก็ ผ่านไป2 ชั่วโมงกว่าก็เพิ่นมีแรงขึ้น
เออ
ตอนแรกว่าโอ้สิตายแล้วหายใจบ่ออกตาเหลือกว่าจะตกใจหมอ เห็นตาเหลือกแล้วก็ตกใจเลย
เนาะ
เออ
หายใจบ่ออกอยู่
อืม
แม่นเด้อเนาะอืมทาง
เพิ่นก็ว่าหาว่าเป็นวินแรงบ่ว่าคันเป็นวินบ่แรงอะแสดงว่ายังไหวอยู่คันเป็นวินแรงนี่หายใจบ่ออกแสดงว่าขาดเลือดสุดแล้วต้องใส่เลือด
อืม
ดีที่ว่าเรายังตั้งสติทันเนาะหายใจหั้นนะ
เออ โดยโดย
ค่อยๆหายใจเข้าหายใจออก
โดย
อืม
แบบบ่ลุกปุบปับนะ
อืม
บางคนก็ว่าวูบไปเลยหายใจบ่
โดย โอ้
เข้าออกซิเจน
อันตรายเนาะการที่ว่าเราคลอดลูกนี่เนาะ
เลย ตอนเราขาดเลือดเราวูบไปเลยมันหายใจบ่ออกหน้ามืดเป็นลมไปเลย
อืม โดยโดย
จนว่าหมอเรายกไปเข้าออกซิเจนแล้วก็เอาเลือดมาใส่สองถุง
อื
ว่า
ม
คันมาบ่ทันอีกหน่อยหนึ่งพอดีตายเพิ่นว่า ดีที่ไปทัน
อืม
เออ เพิ่นหมายถึงลูกหรือแม่
ซั้น แม่นี่แหละตอนที่ขาดเลือดครั้งแรก
เออเออๆโดยๆๆ
ไปบ่ทันหอหน่อยหนึ่งตายเพิ่นว่า
อื ม
ขาดเลือด
โดยยังมีบุญอยู่เนาะ
แบบว่ามันหายใจบ่ออกบีบหัวใจเด้แล้วมันวินหัวแล้วหน้ามืดไปเลย
โดย โดย
ล้มวูบไปเลยแบบคือสิตายนี่แหละ
เออ
สิสั่งนั่นเนาะบีบเด้ใหญ่กว่านี้ก่อน
<laughs>
ใหญ่กว่านี้ก่อนสิมาบีบกัน
คือสมมุติว่ามีคนมาอั่นอยากขอไปเลี้ยงนี่ให้บ่เอ่ย
พอไปเลี้ยงก็บ่ให้
<laughs>
<laughs> เออ
แต่มันจะแบบมาขอเป็นส่วนร่วมเลี้ยงนำได้ซะ
ก็ได้อันนี้
เอ
ได้บ่ตัวนี้
คันเพิ่นฮักเพิ่นแพงอยากเป็นส่วนร่วม
อ
เออส่วนร่วมมาเลี้ยงอยู่นำ
เลี้ยง อืม
โดย
แต่ว่าต้องมาอยู่เรือนนี้เนาะ
อืม
โดย
แต่ว่าไปทางอื่นบ่ได้
<chuckles>
คือในเคส
แนมบ่เห็นเดะ
โดย
คือในเคสที่เอื้อยเว้าสู่ก่อนเนี่ยมีผู้ที่
อยากได้
ก็อยากได้แต่ว่าอยากได้เอื้อยไปขึ้นรถนำหั้นนะ <chuckles>
เนาะย้านจังมาแบบว่า
ตอนนั้นอันตรายตอนน่ะ
แป๊บเดียวมาว่าอยากพาไปนะอยากอุ้ม
นั่นแหละ
ไปขึ้นรถพาไปเนาะ
มันมีสองบางคนก็
เออ
เราบ่รู้ว่าเพิ่นหวังดีบ่หรือหวังร้ายบางคนก็อยากเอาไปผาเอาเด็กน้อยก็มี
เนาะ อืม
แบบนั้นหั้นนะ
อืม
คันเพิ่นหวังดีเพิ่นก็ต้องคุยกับเราแต่แรกเนาะ
เออ
มาเรือนเพิ่นมาคุยนี่เรือนต้องคุยกันละเอียด
อันนี้
โดย
คักแน่
เพิ่นมาเว้าปุ๊บปั๊บก็ไปโลดเนาะ
โดย
นั่นแหละ
ตกใจเลยเราดีบ่พลาดไป เราก็ย้านอยู่แล้ว
อืม
นี่แหละตัดสินใจถูกคนแปลกหน้าเราต้องบ่ต้องไว้วางใจนะถ้าเขามาแปลกหน้า
เหมือนเพิ่นเหลื่อมตาเพิ่นเนาะ
แสง
เออเพิ่นพยายามแบบว่า
มีแต่นั้นแหละผ้ากั้งเนาะ
<chuckles> เออน่าสิมีเอื้อยหม้องนี้
มุงให้เพิ่นอีก
นี่ตรงนี้มันมาลุแผกกัน
แดด อืม
มันส่องได้เหลื่อมตาเพิ่น
ก็คือไปกินนมแม่บ่ได้แม่บ่มีนม
เหนื่อย
เออ
<chuckles>
บางคนบ่ออกมาบัดมีน้ำนมเลยให้ลูกกิน
แม่น
เออ
บ่ก็คือทางเอื้อยนี่จั่งใดโตน้อยช่องมาก็
โดยมัน
บ่ ขาดเลือดขาดหยังแม่นบ่
ร่างกายบ่แข็งแรงนำโดย
คือว่าเหลืองๆนี่นะ
อืม
โดย
อืม
โดยโดย อืม คือต้องแบบว่าต้องกินนมอันนี้เนาะ
อืม
อ๋อมันแนมมดขึ้น
มดน้อยๆกัดได้
ปัดดู
ระวังเด้อหมอน้อย
กัดเจ็บ
เอ้ยเดี๋ยวกัดดูเพิ่น
มันตอมมัน นมเนาะ
นมเอ้ยแม่นนั่นนม
อืมปัดลง
กับจุดหล่อแพงเลยเนาะ
ไห้แล้ว
<chuckles>
ย้านไปกัดใส่ดื้อแหละ
อืม
อา
กำลังเริ่มแหง
ก็เลยตัวน่ะตัวน่ะตัวน่ะเออ
พอแล้วได้หมดนี่ก็ได้
เจ็บได้หมดนะเนี่ยนะ
นะ คัน
แดงแดงดิน
อืม
มันหอม
คล้ายๆเหมือนหอมเนาะหอมกลิ่นนม
อืม
เพิ่นละขึ้นมาบัด
มาแม่ของทำนั้น
อืม
ประมาณจักมื้อจั่งสิให้เพิ่นกินข้าวนี่
บางคนก็ หมอบอก6 เดือนให้กินข้าว
เดือน
เออ6 เดือนก็คือให้เพิ่นกินนมอย่างเดียว
แต่ว่า คันสี่ โดยคัน4 เดือนก็ให้กินได้แล้ว3 เดือน4 เดือนเนาะ ย้านแต่เพิ่นไห้หั้นแหละคันบ่ได้กินข้าว
อืม
ย้านบ่อยู่ท้อง
โดย
นมแหละมันกินนมแบบให้บ่ต้องนั่นแบบ ต้องมีแนวใส่ปาก
ย้านแต่เปลืองนม
<laughs>
แต่คันกินข้าวกินนมแหน่ก็สิบ่เปลืองเนาะ
นมแพงครับเนาะ <coughs>
โดย
สิได้อยู่ท้องนำได้นอนนำ
อืมน่ะหมดไตผาจิบหม้องแน่น่ะ
แต่ว่า
จิบเบิ่งแหน่
ใช่
หันไตลงทางเต้านมค่ะ
หมดแรง
เห็นบ่ เอ้ยหอมกลิ่นนมเนาะ
อืม
ใช่คือบ่เห็น
เห็นบ่
ไป
ไต่ไปแล้ว
ตามนี้ครับ นาที
ย้านแต่อันหมดครบเพิ่นเนาะ
อืม
ระวังเอาเอื้อยเอ้ย
ที่มาครับ
หมดหลายซ้ำ โอ้ยนี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะนี่นี่
เออ อ๋อ ยามร้อนให้หมดแห้งหลายครับยามร้อนนี่
อืม
ระวังนะอย่าแต่มัน
กัดทั้งแม่ทั้งลูกอีกคน
<laughs> ก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะทางเราก็มาถ่ายทำให้
เออ
FC เพิ่นได้เบิ่งได้รับรู้
ได้รับรู้เนาะแต่ว่าเราก็ได้ติดตามมาตั้งแต่ทางเอื้อยอุ้มท้องมาในมื้อ
อืม
โดย
นี้ก็คลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็ ทั้งลูกและแม่ก็แข็งแรงหมดทั้งสองเนาะ
อืม
โดยโดย
ถ้าเป็นไปได้ทางแม่เพิ่นก็อยากใส่เลือดพู้นแหละ <chuckles> เพิ่นว่าขาดเลือดเลือดจางเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ได้ ราคาหลายปานใดถุงหนึ่ง
โดย
อืม ก็2 ล้านพู้นแหละ
2 ล้าน
อืม
อืมประมาณ
อยู่ในหลัก2 ล้านเนาะ
4,000เนาะ
อืม
ประมาณอยู่ 4,000
โดยถ้าเป็นไปได้แม่ใช้เลือดพู้นแหละเพราะว่าแม่ก็เบิ่งคือสิแบบบ่สมบูรณ์เนาะจนว่าออกลูกมาน้ำนมก็บ่มี
อืม
เออ
<chuckles> ฮะ
แห้ง
ได้ก็สู้ๆต่อเลยเนาะก็ดีใจมื้อนี้ก็ได้
โดย
อืม
เป็นกำลังใจให้สู้ๆก็ให้ลูกก็ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นผู้ลูกผู้สู้ผู้ดี
โดย
อืม
บอกฟังใช้ง่ายเนาะแม่บอกคำใดให้ได้คำนั้น
โดย
โดย
เรียน
<laughs>
ให้เข้ามาได้เข้าโรงเรียนให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายพู้นแหละเพื่อได้ว่าพ่อแม่สิได้พึ่งพาอาศัยในมื้อหน้าเนาะ
อืม
โดยๆมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวก่อนโดยสบายดี
โดยสบายดีเด้
ใจดี
อ